พาคุณผู้ชมมาดูประเทศเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือค่ะ ภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้อย่างอีแจมยอง ก็พยายามจะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างกัน ลดความตึงเครียดระหว่างสองฝั่งนะคะ โดยมีการไปทยอยค่ะรื้อลำโพงตู้ขยายเสียงที่ปกติเนี่ยจะเอาไว้ประกาศข่าวประชาสัมพันธ์ที่อยู่บริเวณริมชายแดนนะคะ ล่าสุดท่าทีฝั่งเกาหลีเหนือก็ตอบรับนะคะ เกาหลีเหนือก็ทยอยถอนตู้ถอนลำโพงรื้อออกเช่นเดียวกัน ก็ดูเหมือนว่านโยบายนี้อาจจะ work แล้วค่ะ กองทัพเกาหลีใต้ค่ะ ไปตรวจสอบพบว่าบรรดากองทัพเกาหลีเหนือเนี่ยกำลังดำเนินการรื้อถอนเครื่องขยายเสียงโฆษณาชวนเชื่อที่หันหน้ามายังเกาหลีใต้ในบางพื้นที่ตามแนวชายแดนระหว่างกันแล้วค่ะ นี่ถือเป็นการกระทำที่ตอบรับนะคะ สอดคล้องกับความเคลื่อนไหวที่คล้ายคลึงกันของเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้ โดยกองทัพเกาหลีใต้บอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบยืนยันเพิ่มเติม ว่าการรื้อถอนนี้เกิดขึ้นในทุกๆพื้นที่หรือไม่ พร้อมเสริมว่าจะยังคงติดตามกิจกรรมที่เกี่ยวข้องต่อไปอย่างใกล้ชิด นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่รัฐบาลเกาหลีใต้ออกแถลงการณ์แบบนี้ นับตั้งแต่อีแจมยองเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อ 2 เดือนก่อนแล้วเขาก็มีคำสั่ง
지금 그렇다고 해서 7 월 8일 까지 끝낼 수 있 는 지도
ให้เกาหลีใต้เนี่ย
확언하 기 어려 워
ไปรื้อถอนลำโพงของฝั่งตัวเองนะคะ
요.
รัฐบาลสายเสรีนิยมของประธานาธิบดีอีพยายามที่จะ
지금 최선을 다하고 있습 니다. 최선을 다 하고 있고.
บรรเทาความตึงเครียดกับรัฐบาลเปียงยางค่ะ ออกคำสั่งให้ยุติการออกอากาศโฆษณาชวนเชื่อ ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ระบอบการปกครองของเกาหลีเหนือ คำสั่งนี้มีไม่นานหลังจากเขาขึ้นรับตำแหน่งนะคะ ทางการเกาหลีใต้เนี่ยเริ่มก่อนในการถอดลำโพงค่ะ ที่กระจายเสียงเพื่อเผยแพร่ข้อมูลต่อต้านเกาหลีเหนือ ตามแนวชายแดนของประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อหวังที่จะมีการฟื้นฟูการเจรจาที่หยุดชะงักนะคะ ระหว่างสองชาติ ซึ่งถือเป็นคู่ปรับเก่านะคะ ที่ขัดแย้งกันมาอย่างยาวนานนะก็คือเกาหลีที่เขาต้องแบ่งมาเป็นสองฝักฝ่ายเนี่ยแหละค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยใช้การกระจายเสียงโฆษณาชวนเชื่อข้ามพรมแดน ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะคะ ท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลเปียงยางและรัฐบาลโซลที่มีความผันผวนตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ค่ะ ยังคงอยู่ในภาวะสงครามนะคะ เรียกว่าเป็นสงครามทางเทคนิคก็ได้ค่ะ ที่เกิดขึ้นหลังจากสงครามเกาหลี ระหว่างปี 1950 ถึง 1953 ที่ตอนนั้นเนี่ยจบลงด้วยการสงบศึกนะคะ และความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลี ก็เรียกว่าเสื่อมถอยลงอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ